สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สามร้อยหกสิบเก้า สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่แล้ววันนี้ที่พี่ๆเรียกร้องมากันแล้วครับพี่พระกลองที่พี่ๆเรียกร้องน้องจัดมาให้เรียบร้อยครับพี่ลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้นะพี่เนาะยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหพระราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยครับพี่ๆครับนี่แล้วก็อย่าลืมครับพี่ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้ด้วยนะครับพี่แล้วก็กดติดตามกันไว้ครับพี่เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนนะว่าเฮงดีพระบ้านมาแล้วนะพี่น้องจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะครับพี่เอ้าวันนี้เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าอุ๊ยลืมอีกแล้ว <laughs> พี่ๆบอกว่าย้ำให้ด้วยนะพี่เนาะเรามาเจอเจอกันครับพี่ทุกๆวันตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันถ้าไม่มีอะไรฉุกเฉินเรามาเจอกันที่นี่ครับพี่แต่พยายามจะมาให้ครบทุกๆวันครับพี่เช้าเย็นตีห้าและสี่โมงเย็นพี่ๆเรามีนัดกันที่นี่เนาะลองดูครับพี่เอ้าไปเริ่มต้นกันเลยรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้พระเยอะนะพี่ๆนะวันนี้พระเยอะเลยครับพี่เอาน้องน้องขยับกล้องนิดนึง นี่พี่ๆบอกว่าโอ้โหอยากได้พระกล่องเยอะๆแต่ก็ต้องเกรงใจพี่ๆท่านอื่นที่เอ่ออยากดูพระอื่นๆบ้างเนาะพี่เนาะสลับกันไปพี่มีหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับพี่เนาะ คะกันไปคะกันมาแบบนี้ลองดูครับพี่รายการแรกเลยดีกว่าครับพี่พี่ครับพระปิดตาหลวงปู่หมุนทีตะสีโรแบบนี้รุ่นไตรมาสรวยทันใจพี่ๆลองดูครับพี่เป็นพระผงปิดตาแบบนี้วัดบ้านจานศรีสะเกษแบบนี้พระบ้านๆแบบนี้ผมชอบมากๆเลยพี่เก็บไว้พอสมควรเลยครับพี่ตอนแรก คิดว่าพี่ๆจะไม่ชอบกันเนาะตอนช่วงสงกรานต์เอามาแบ่งปันพี่ๆบอกว่าโอ้โห มีเยอะไม่บอกชอบมากๆต้องขอบพระคุณครับพี่เมื่อลงไปเมื่อวันไหนนะพฤหัสหรือวันวันพุธพฤหัสประมาณนี้พี่ๆปิดกันไปเยอะเลยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่ให้การต้อนให้การตอบรับที่ดีครับพี่แบบนี้ผมคิดว่าจะมีผมชอบอยู่คนเดียวพี่ๆก็ชอบเหมือนกันเอาได้เลยครับพี่แบบนี้ครับพี่พระปิดตาพระผงแบบนี้ครับพี่เนื้อผงแบบนี้หลวงปู่หมุนทีตะสีโลแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอาสามร้อยบาท กล่องเดิมๆเลยครับพี่ๆครับกล่องเดิมๆเลยเอาสามร้อยบาทเท่านั้นลองดูนะพี่เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบพระกล่องแบบนี้จัดไปพี่มีเยอะเลยเดี๋ยวเอามาคะมาให้ดูอีกนะพี่เนาะเอาลองดูครับพี่เรียกร้องกันได้บอกน้องได้ครับพี่อยากดูอยากได้อะไรบอกได้เลยถ้าวันไหนน้องไปเจอน้องได้เอามาแบ่งปันนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่วัดระฆังโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ลองดูกล่องแบบนี้เลยได้มาแบบนี้บ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะลองดูครับพี่โอเคได้ไหมเอ่ยอึ๊บเดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บเดียวพี่ตุย วันนี้แอดมินไม่อยู่ช่วยด้วยถ้า <laughs> แกะได้ไหมเอ่ยอึ๊บโอเคโอเคเอา นี่ครับพี่กล่องแบบนี้เลยนี้อยู่ในกล่องแบบนี้น้องพี่น้องลองดูครับพี่พระสมเด็จครับพี่พระสมเด็จแบบนี้ครับพี่หนึ่งร้อยปีครับพี่อนุสรณ์สถานหนึ่งร้อยปีสมเด็จโตแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่แบบนี้เนาะโอ้โหดูมวลสารเต็มเลยครับพี่เห็นไหมครับพี่เนื้อเก่าเนื้อมวลสารที่เขาเอามาผสมแบบนี้ครับพี่สวยดีครับพี่มีตาปั๊มแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะผมบอกได้เลยว่าพระกล่องเนี่ยพี่ที่เอามาแบ่งปันวันนี้เหมือนเช่นเคยพี่ <coughs> พี่ๆบอกว่าเข้าใจว่าเออราคาพระแต่ละกล่องอาจจะไม่เท่ากันขยับราคาได้แต่ไม่เป็นไรครับพี่เนาะอันไหนน้องแบ่งให้ได้น้องแบ่งเลยครับพี่ๆครับไม่มีปัญหาไม่เยอะไม่เรื่องมากพี่เพราะว่าเราเอามาแบ่งปันกันจริงๆครับพี่ๆครับแล้วก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านที่โอ้โห request มาที่ขอมาเนาะน้องก็ไม่กล้าขึ้นราคาหรอกครับพี่อย่างเงี้ยเอากล่องละสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับไม่กล้าขึ้นราคาหรอกครับพี่บางองค์เนี่ยบางองค์เนี่ยทุนก็อาจจะเท่าทุนเลยก็ได้นะพี่เนาะลองดูแล้วกันครับพี่ค้ากันไปพี่บางองค์มีกำไรบ้างเท่าทุนบ้างก็ยังดีเนาะพี่เนาะขออย่างเดียวอย่าให้น้องขาดทุน <laughs> ขออย่างเดียวอย่าให้น้องขาดทุนก็พอพี่ๆแบ่งได้แบ่งเนาะพี่เนาะวันนี้เอามาแบ่งปันครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นครุฑเศรษฐีแบบนี้รุ่นรวยทันใจหลวงปู่หมุนแบบนี้โอ้หลวงปู่หมุนอีกแล้วพี่ๆลองดูครับพี่วัดบ้านจานแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่พญาครุฑแบบนี้ผมว่าน่าใช้ดีนะพี่ๆเนี่ยมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูพญาครุฑแบบนี้หลวงปู่หมุนครับพี่หลังเขาจะตอกเป็นอ่าเป็นโค้ดพี่น้องเหมือนจะเป็นตัวโค้ดแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่พญาครุฑแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยพี่ๆครับนี่กล่องเดิมๆมาแบบนี้ลองดูครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะจัดไปพี่อย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่กล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่พระกล่องแบบนี้ก็มีคุณค่ามีคลาสมีความคลาสสิกดีอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ก็เอาสามร้อยบาทนี่เลยอย่างนี้ก็เอาสามร้อยบาทครับพี่อย่างนี้ผมบอกได้เลยเนี่ยครับพี่กริ่งหลวงปู่ทิมเนี่ยยังไงผมตีมาจากหน้าจากที่บ้านเนาะอย่างเงี้ยผมตีมาหลายมาแพงอยู่ครับพี่ผมบอกได้เลยว่าตีเนี่ยองค์เนี้ยน่าจะเท่าทุนเลยด้วยซ้ำนะพี่เนาะแบบนี้พระกริ่งหลวงปู่ทิมแบบนี้เอาไม่เป็นไรพี่ๆแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเรามาถัวเฉลี่ยกันได้ไม่เป็นไรครับพี่ได้เท่าทุนก็ยังดีครับพี่เท่าทุนก็บอกขายเท่าทุนได้บุญแรงเขาว่าอย่างนั้นนะพี่เนาะไม่เป็นไรครับพี่ๆแบบนี้หลวงพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้วัดละหารไร่ครับพี่จังหวัดระยองแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่พระกริ่งผมดูเนื้ออัลปาก้านะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยพี่ๆนี่ดูสวยงามดีครับพี่เดิมๆแบบนี้ครับพี่เขาเขียนไว้ชัดเจนแล้วครับพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แบบนี้กล่องก็กล่องคู่ตัวพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่อุดกริ่งแบบนี้ครับพี่นี่นี่ กริ่งดังฟังชัดแบบนี้ผมไม่มีทางที่จะตีราคาถูกได้เลยครับพี่อย่างเงี้ยเจ้าของบ้านเจ้าของพระเขาก็ไม่ยอมขายถูกครับพี่ลองดูครับพี่แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ๆเนาะอย่างนี้น้องไม่เป็นไรวันนี้เอามาแบ่งปันกับพี่ๆครับแบบนี้พระกริ่งแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้น้องก็เอาสามร้อยบาทเหมือนกันพี่ๆน้องก็เอาสามร้อยบาทเหมือนกันไม่เป็นไรพี่ๆครับเนาะนี่อย่างนี้โอ้โหสวยครับพี่กริ่งดังด้วยกล่องเดิมๆแบบนี้เลยพี่กล่องสวยครับเก็บไว้อย่างดีเลยครับพี่จริงเจ้าของก็เก็บไว้อย่างดีเลยแบบนี้เอ๊ะน้องไม่มั่นใจนะพี่นะน้องดูส่วนตัวดูเป็นอัลปาก้านะพี่นะแต่เวลาลงกล้องนี่จะติดเหลืองจัดเลยครับพี่แต่ว่าไม่ ผมดูจะไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะพี่นะจะดูเป็นอัลปาก้าแบบนี้พี่ๆลองดูผมว่ายังไงก็คุ้มพี่อันนี้กล่องละสามร้อยยังไงก็คุ้มลองดูนะพี่เนาะสวยดีพี่เอาสามร้อยบาท นี่ไม่รู้เคาะเก่งแล้วหรือยังเอา <laughs> ตีกันตีละครั้งอีกหนึ่งทีครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้รุ่นบูชาครูปีสองห้าหกหนึ่งอย่างเงี้ยครับพี่ๆไม่มั่นใจว่าตอนบูชาที่วัดเนี่ยก็ราคานี้แล้วหรือเปล่านะพี่ๆนะผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้พี่สองเก้าเก้าแล้วนะครับพี่เนาะลองดูแบบนี้พี่ๆไม่ต้องไปวิ่งถึงวัดนะนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยเป็นเหรียญบูชาครูครับพี่เป็นเหรียญยอดนิยมเนาะทรงยอดนิยมของหลวงพ่อกวยครับพี่เหรียญอย่างนี้นี่ลองดูครับพี่อุ้ย โอ้ยฝาหลุดไปแล้วเดี๋ยวขอโทษทีครับพี่เดี๋ยวนะน้องงัดพระก่อน เอาพระออกมาก่อนอึ๊บโอเคได้แล้ว แบบนี้เดี๋ยวซ่อมกล่องให้พี่ก่อน <laughs> พี่ๆบอกอ้าวกล่องฝาปิดหลุดไปแล้ว <laughs> บางทีก็ไม่ทันได้ดูครับพี่บางทีก็ไม่ทันได้ดูเนาะบางทีอ๋อเขี้ยวเขาบางครับพี่เขี้ยวเขาเขี้ยวเขาอ่อนครับพี่แบบนี้แต่ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้แตกนะไม่ได้แตกครับพี่แบบนี้ลองดูเดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปได้พี่นี่นี่นี่กลับมาเหมือนเดิมกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนี่พี่ๆครับนี่นี่เนาะพี่เนาะลองดูอ้าวกล่องยังอยู่เหมือนเดิมครับพี่ๆครับรายการนี้ครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่หลังหนุมานแบบนี้แล้วพี่ลองดูซิเนี่ยอย่างเงี้ยเก่าจริงพี่ๆเก่าแบบนี้เลยครับพี่ขึ้นแบบนี้เลยลองดูครับพี่แบบนี้ปีสองห้าหกหนึ่งนะพี่เนาะรุ่นบูบูชาครูพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อกวยสวยงามดีแล้วครับพี่นี่ดูสวยงามดีโอ้โหลั่นมาเลยพี่ดูอันนี้ให้ดูให้ลงกล้องดูก่อนนะเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยนี่โอ้โหดูลั่นมาเลยพี่เหรียญลั่นมาแบบนี้พี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหสวยงามดีพี่กระไหลเงินแบบนี้ก็เอาสามร้อยบาท มาพร้อมกล่องเดิมๆผมไม่มั่นใจนะว่ากระไหลเงินนะพี่จากวัดเนี่ยไม่มั่นใจว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือสองร้อยเก้าสิบเก้าเอาพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยผมว่าเอามาแบ่งปันสามร้อย หักค่าส่งแล้วก็นั่นแหละครับพี่ค่าส่งอย่างเงี้ยก็โดนไปแล้วห้าสิบบาทนะพี่เนาะแสดงว่าพระเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทผมว่าแม่ใกล้เคียงราคาวัดเลยแล้วครับพี่เนาะลองดูอย่างนี้ลองดูพี่เอามาแบ่งปันสามร้อยบาทนะพี่เนาะลองดูครับรายการต่อมาเอาถึงราคาพระทั่วไปบ้างพี่ๆนี่วันนี้เอาพระกล่องมาแบ่งห้ากล่องก่อนนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่พระครูโกวิทสมุทรคุณแบบนี้หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีพี่ๆลองดูเนื้อเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อเงินนะส่วนตัวเนี่ยผมดูจะเป็นเนื้อเงินเลยครับโดยเลยด้วยซ้ำนะน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่ดูเหรียญลาภผลพูนทวีครับพี่แบบนี้หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีสวยงามดีพี่ตลับเก่าๆแบบนี้พี่ตลับเก่าๆหนึ่งใบพี่ๆลองดูสวยงามดีพี่พระน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ผมดูจะเป็นเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อเงินหรือเนื้ออัลปาก้าผมดูจะเป็นเนื้อเงินซะด้วยซ้ำนะพี่นะแต่ไม่ต้องห่วงผมตีราคาเนื้ออัลปาก้าให้พี่เลยนี่บอกตามตรงเลยว่าอันไหนไม่ชัวร์ผมตีต่ำไว้ก่อนพี่อันไหนไม่ชัวร์ผมตีต่ำไว้ให้ก่อนเลยพี่ๆได้กำไรแน่นอนนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเนื่องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ดูโอ้โหดูตะกันขึ้นดำๆแบบนี้ผมว่ายังไงก็ต้องเป็นเนื้อเงินนะพี่นะแบบนี้ครับพี่เพราะว่าถ้าจะเป็นสภาพใช้ของอัปปาก้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องแบบนี้แต่ไม่เป็นไรพี่เนี่ยเนื้อหาอย่างนี้ผมดูเนี่ยเงาวาวแบบนี้ยังไงก็เนื้อเงินแต่น้องตีราคาอัปปาก้าให้พี่ๆลองดูนี่เป็นไงพี่มีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้เอาห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเนื่องครับพี่น่ารักน่าใช้ดีเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ตีอัลปาก้าได้ตีเงินเนี่ยผมตีเป็นเงินให้ได้นะแต่ว่าตีราคาอัลปาก้าให้เอาแค่ห้าร้อยบาทมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงอ่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่ลองดูเหรียญนี้เก่าดีสวยดีครับพี่นี่เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ห่วงเชื่อมพี่ๆลองดูครับพี่เก่าสวยดีอันนี้น่าจะเป็นอัลปาก้าแน่ๆครับพี่อันนี้น่าจะเป็นอัลปาก้าแน่นอนนะพี่น้องแบบนี้ห่วงเชื่อมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่สองสี่หกหกแบบนี้สวยงามดีหลวงอ่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไปเลยพี่โอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ให้ดูก่อนให้ดูก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นๆไอ้หนุ่มใจเย็นๆอากาศร้อนใจเย็นๆแล้วกันเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่อย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่พระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีห่วงเชื่อมแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท นี่เหรียญหลวงปู่สุขแบบนี้ครับพี่น่ารักดีพี่ไม่มีตลับอะพี่เอาสี่ร้อยบาทพอนะพี่เนาะบอกได้เลยว่าวันเสาร์วันเสาร์แบบนี้ครับพี่โอ้โหว่าแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่บอกตามตรงเลยครับพี่ไม่ได้แพงเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่สองสี่แปดสองเหรียญยอดนิยมครับพี่อันนี้ไม่มีห่วงนะพี่นะเขาเลี่ยมจับขอบไว้แบบนี้เขาเลี่ยมจับขอบไว้แบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแบบนี้สิทธิ อ่ากิจจังสิทธิธรรมัง สิทธิกัมมังสิทธิ อะไรนะลาโพชะโย นิจจังใช่ไหมพี่ประมาณเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจไม่ค่อยเก่งแล้วพี่แต่อยากโชว์อ่านให้ดู <laughs> อยากโชว์ให้ดูแม่ไปอ่านไปโชว์ไปโชว์ไม่ดีซะแล้วพี่ <laughs> ลองดูครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีพี่พี่บอกว่าไปเสียเวลากับตอนอ่านนั่นแหละ <laughs> ใจเย็นๆนะพี่เนาะใจเย็นๆอย่างนี้ครับพี่นี่ทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ผมว่าสวยนะโอ้โหแล้วดูเข้มขลังมากๆครับพี่ๆครับได้มาบ้านๆหิ้งๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีโอ้โหอากาศร้อนจริงๆพี่ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆนะพี่เนาะสี่โมงเย็นนี่ยังก็โอ้โห อยู่ในขุม <laughs> ลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่วัดหนองโพแบบนี้สองสี่แปดสองสวยงามดีเนื้อทองแดงแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปหกร้อยบาท เหรียญเก่าๆแบบนี้ครับพี่เหรียญเก่าๆแบบนี้ผมว่าคลาสสิกแล้วดูมีคุณค่านะพี่เนาะมีความคลาสสิกในตัวแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญมหาลาภเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหชื่องามชื่อก็งามงามนามก็เพราะนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยครับพี่เนื้อทองแดงเดี๋ยวลองครับพี่ลองดูสิพี่เหรียญมหาลาภสองห้าหนึ่งหกแบบนี้สวยงามจริงๆแล้วรายละเอียดเหรียญได้สวยงามคมชัดดีครับพี่รายละเอียดเหรียญสวยงามคมชัดดีแบบนี้พี่ๆลองดูเลยครับพี่เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงรายละเอียดสวยคมแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่เหรียญมหาลาภชื่อดีด้วยสองห้าหนึ่งหกแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่น้องแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญมหาราบหลวงพ่อพรหมเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยหรือที่เราเรียกกันว่าครูบาศรีวิชัยนั่นเองนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ส องสี่แปดสอง เช่นกันพี่ๆลองดูเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีห่วงเชื่อม เนื้อทองแดงเก่าๆห่วงเชื่อมแบบนี้เก่าดีสวยดีอยากให้พี่ลองดูครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยยังดูครับพี่ยังดูพระยังดูน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่พระครูพระเอ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยแบบนี้ตัวหนังสือยังคมชัดดีอยู่ครับพี่นี่เลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่สองสี่แปดสองแบบนี้สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่แบบนี้จัดไปลองดูพี่ๆครับแบบนี้เอา ห้าร้อยบาท เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยแบบนี้ครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเอาห้าร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเหรียญพ่อทาพเนียงแตกแบบนี้โอ้โหคลาสสิกเลยพี่ๆครับนี่เหรียญพ่อทานานๆจะเจอทีครับพี่นานๆจะเจอทีนะพี่น้องแบบนี้เหรียญหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงสวยๆลองดูเลยพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะเหรียญหลวงพ่อทาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเหรียญเสมาหลวงพ่อทาแบบนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ข้างหลังจะเขียนว่าพระเนียงแตกวัดพระเนียงแตกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนื้อทองแดงรายละเอียดยังดูสวยงามคมชัดดีครับพี่รายละเอียดยังดูสวยงามคมชัดดีพระผิวบ้านๆเดิมๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท นี่เหรียญหลวงพ่อทาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่ผมบอกได้เลยว่าค่าเลี่ยมอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยแล้วพี่ๆครับเอาสามร้อยพอพี่ๆเอ้าลองดูครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อนางกวักแบบนี้หลวงปู่รอดครับพี่หลวงปู่รอดหรือว่าหลวงปู่พรหมสอนรอดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลังเต่านะพี่ๆลองดูเหรียญหล่อหลังเต่าแบบนี้ครับพี่เป็นนางกวักแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พี่ๆท่านใดเมตตาเอ้ยค้าขายนะพี่เนาะนี่เลยพี่เมตตาค้าขายอย่างดีเลยพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆผมชอบนะเนื้อหาเนื้อหาแบบเนี้ยเก่าดีพี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่นางกวักแบบนี้หลวงปู่รอด หลวงปู่พรหมสอนรอบแบบนี้ครับพี่ลองดูเป็นหลังเต่าแบบนี้ครับพี่ขึ้นเป็นเกล็ดแบบนี้เลยพี่โลหะเก่าๆขึ้นเป็นเกล็ดแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเนาะลองดูครับพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เอาสามร้อยบาทน้องขออนุญาตดูดน้ำนิดหนึ่งพี่ๆ อืม เออเติมน้ำหน่อยพี่ โอ้บ่ายๆแบบนี้ดื่มน้ำไว้เยอะๆก็ดีครับพี่เนาะ ลองดูครับพี่เพราะว่าเอ่ออากาศร้อนๆเนี่ยพี่ร่างกายจะขาดน้ำได้นะครับพี่หรือจะเป็น heat stroke ได้ครับพี่ด้วยความเป็นห่วงของน้องนะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากเฮงดีพระบ้านเลยครับพี่ๆครับนี่รายการต่อมาเป็นพระกริ่งครับพี่ๆครับพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระหล่อเก่าๆสวยงามคลาสสิกมากๆครับพี่อุดกิ่งแบบนี้นะนี่เดี๋ยวน้องเขย่าให้ฟัง ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าพี่แต่ว่าเนี่ย กิ่งเขาไม่ขัดนะพี่นะกิ่งดังฟังชัดดีอยู่พี่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดังมากมายนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่พระหล่อเก่าๆแบบนี้พระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆเก่ากึกเลยพี่ๆแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบเนาะนี่พี่ดูอุดอุดแบบนี้ครับพี่อุดกริ่งแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาสามร้อยบาท บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันจริงๆทุกรายการเอามาแบ่งปันพี่ๆเป็นมิตรภาพกับกระเป๋าสตางค์ของพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่น้องแบบนี้รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อห้าเหลี่ยมพระชัยวัดแบบนี้ครับพี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์แบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามคลาสสิกดีครับพี่ๆครับ หล่อเก่าๆสวยงามคลาสสิกดีเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูนี่ดูเนื้อหาพี่ดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่อย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่พระชัยวัดเก่าๆพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีอย่างนี้เลยพี่พิมพ์ห้าเหลี่ยมพระชัยวัดพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้สวยงามดีครับพี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะพี่น้องแบบนี้พระนี่อยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีพี่ผ่านการใช้งานมานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หน้าออกลื่นๆนิดนึงแต่บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยก็ลื่นเหมือนกันพี่ราคาไม่ได้แพงอย่างนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้ต้องเอาสามร้อยบาทพี่ๆไม่แพงครับพี่ๆครับผมบอกได้เลยว่าโลหะเก่าๆแบบนี้น้องพี่น้องเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์แบบนี้ครับพี่ลองดูผมว่าไม่ได้แพงแล้วครับพี่อย่างนี้เอาแค่สามร้อยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเจ้าสัวพี่ๆนี่เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่โอ้โหหลังยันแบบนี้น้องพี่น้องแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบวัดนะพี่ๆนะ ได้มาแบบนี้เลยครับพี่เขาเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว อ่าเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่เนาะเนื้อตะกั่วออกแก่เงินแบบนี้ครับพี่เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้ไม่ทราบวัดแต่ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีพี่ๆลองดูครับพี่ไม่ทราบวัดแต่บอกได้เลยว่าคลาสสิกดี ลองดูครับพี่เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วออกแก่เงินนะพี่เนาะเนื้อตะกั่วแก่เงินแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีครับพี่ดูนี่เลยนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ออกแก่เงินหน่อยๆแบบนี้คลาสสิกได้ใจลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไปสามร้อยบาท เจ้าสัวหลวงพ่อเงินพี่ๆเอาสามร้อยบาทเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วเอาแค่สามร้อยบาทพอนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระลีลาแบบนี้ครับพี่ๆครับปางลีลาแบบนี้สวยงามดีพี่สูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณอุ้ย ขออภัยพี่ๆอึ๊บนี่เอามาทัดก่อน <laughs> สูงที่ประมาณสองนิ้วครึ่งโดยประมาณนะพี่น้องเกินสองนิ้วครึ่งมาหน่อยหนึ่งนะครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่สองนิ้วหน่อยๆครับพี่แต่ไม่ถึงสามนิ้วนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เป็นปางลีลาผมว่าคลาสสิกดีพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่แต่ผมลองวางดูแล้วนะยืนไม่อยู่ครับพี่ยืนไม่อยู่เนาะถึงแม้เขาจะทำใต้ฐานไว้แบบนี้ครับพี่แต่น้ำหนักเนี่ยไทยเทไปด้านหลังนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ลองดูพี่ต้องไปใส่กรอบเนาะผมว่าต้องไปใส่กรอบแล้วแล้วแบบล็อกไว้ครับพี่อย่างเงี้ยแต่ว่าสวยดีพี่เป็นพุทธศิลป์แบบนี้สวยงามดีครับพี่แบบนี้สวยงามจริงๆนี่ครับพี่พระปางลีลาแบบนี้แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์พี่ๆครับ พระปางลีลาแบบนี้แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างนี้พี่ๆลองดูเอาไว้ใช้ติดเอ่อเอาไว้ใช้ติดบูชาติดบ้านติดเอ่อติดที่ทำงานได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ห้างร้านได้เลยแบบนี้ครับพี่สวยงามดีขนาดความสูงเนี่ยสองนิ้วหน่อยๆนะพี่เนาะเกินสองนิ้วครึ่งนะครับพี่สวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเก่าๆสวยงามดีน้องไม่ทราบที่เอาสี่ร้อยบาท พระปางลีลาแบบนี้สวยงามดีพี่ ผมลองเอาลองเอาวางยืนดูแล้วครับพี่ เขาจะเทน้ำหนักไปด้านหลังนิดนึงพี่ก็เลยทำให้ตั้งไม่อยู่ แต่ผมบอกได้ว่าเอาไปเลี่ยมพี่ เอาไปเลี่ยมทำกรอบครอบแบบนี้ครับพี่ แล้วล็อกไว้ ผมว่าอยู่แน่นอนพี่ๆเอาไว้ใช้บูชาได้นะพี่น้องแบบนี้ เอา สี่ร้อย บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยแบบนี้เก่าๆตะกัวเก่าๆหนึบๆแน่นๆแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าพี่ๆท่านใดชอบสายหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับงบน้ำอ้อยแบบนี้สวยงามจริงๆนี่เลยพี่เก่ากึกเลยนะพี่นะลองดูหนาๆเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่ตะกัวหนึบๆแน่นๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแล้วผมบอกได้เลยว่า เหรียญนี้ครับพี่งบน้ำอ้อยเหรียญนี้ได้รายละเอียดที่สวยงามมากๆได้ความสวยงามจริงๆพี่ๆครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขึ้นชัดแบบนี้เนาะพี่เนาะแล้วอันนี้ครับพี่ขึ้นชัดทั้งสองด้านเลยครับพี่ขึ้นชัดทั้งสองด้านเลยแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ตะกั่วนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้สวยงามดีหนึบๆนิ่มๆแบบนี้สวยงามดีแล้วรายละเอียดผมบอกได้เลยว่าติดคมชัดมากๆครับพี่งบน้ำอ้อยแบบนี้ติดคมชัดมากๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาท งบน้ำอ้อยแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเนียมครับพี่เอาสี่ร้อยบาทสวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีเนาะรายการต่อมาเป็นท่ากระดานแบบนี้พระกรุเก่าๆน่าจะเป็นพระกรุหนึ่งเดียวเลยหรือเปล่าครับพี่วันนี้ลองดูครับพี่พระกรุเก่าๆท่ากระดานแบบนี้ครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงสวยงามคลาสสิกดีสวยงามคลาสสิกดีเลยทีเดียวพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆสนิมแดงแบบนี้ครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีอย่างนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่ดูขึ้นไขแบบนี้ครับพี่ขึ้นไขตะกั่วแบบนี้เลยลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบต้องจัดแล้วพี่อย่างนี้แล้วบอกได้เลยว่าราคานะพี่เอาแค่สามร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูดูซะก่อนดูความเก่าซะก่อนครับพี่ขุนแผนพายคู่แบบนี้ครับพี่องค์เล็กๆน่ารักน่าใช้พระขุนแผนพายคู่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแล้วเนื้อดินนี่หนึบหนับแล้วเก่าจริงพี่ๆลองดูนี่หนึบหนึบหนับหนับแบบนี้เก่าๆครับพี่แล้วดูพิมพ์ทรงเป็นไงพี่คมชัดนะพี่เนาะพิมพ์ทรงคมชัดแบบนี้ครับพี่ๆครับดูโอ้โหดูอันนี้ลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่เนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีแบบนี้ขุนแผนพายคู่เก่าๆถ้าพี่ๆท่านใดชอบต้องจัดไปพี่อย่างนี้จัดไปเนาะพี่เนาะแบบนี้ขุนแผนพายคู่แบบนี้เอาสี่ร้อยบาทนี่ไม่แพงครับพี่ๆครับเอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นพระลีลาข้างเม็ดแบบนี้ดูเป็นเนื้อว่านเก่าๆหนึบๆดีครับพี่เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่มีการปิดทองมาด้วยนะพี่ๆครับนี่มีการปิดทองมาทั่วองค์เลยแบบนี้ลองดูครับพี่เป็นพระลีลาข้างเม็ดแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆอันนี้ลองดูครับพี่นี่ดูเนี่ยเนื้อหนึบๆแบบนี้พี่เนื้อผงว่านนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนื้อผงว่านแบบนี้เก่าดีสวยดีอย่างนี้ครับพี่พระลีลาข้างเม็ดเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบ มีตลับปุ๊กให้แล้วหนึ่งใบลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างนี้เก่าดีสวยดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้ไม่มั่นใจที่มาที่ไปเหมือนกันครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบแล้วกันเนาะดูให้ชอบมีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบแต่บอกได้เลยว่าราคานะพี่เอามาแบ่งปันแค่สามร้อยบาทฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิดพี่ๆเอาสามร้อยบาทนะพี่รีบเลยครับพี่ๆครับท่านใดชอบจัดไปเนาะรายการต่อมาเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อผงน้ำมันเก่าๆสวยงามคลาสสิกดีครับพี่สวยงามคลาสสิกดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่แบบนี้นี่ดูดูครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่เนื้อผงน้ำมันแบบนี้เกน้ำมันตังอิ๋วแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับพี่เนื้อผงน้ำมันเก่าดีสวยดีแบบนี้แก่น้ำมันเลยทีเดียวครับพี่แก่น้ำมันเลยทีเดียวครับพี่แบบนี้เก่าๆสวยเลยอย่างนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะพี่น้องแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาลองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆนี่เลยที่พี่ครับที่พี่ๆเรียกร้องตามหาบอกว่ามีเมื่อไหร่บอกพี่ด้วยวันนี้เอามาแบ่งปันแล้วครับพี่หลวงปู่มหาศิลาแบบนี้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยโอ้โหสวยงามดีครับพี่นี่สวนสง แกแปะนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่วัดโพสีสะอาดแบบนี้ครับพี่จังหวัดกาฬสินธุ์ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปเลยพี่พระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งแบบนี้ครับพี่หลวงปู่มหาศิลาเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เห็นไหมครับพี่เห็นเนื้อหามวลสารไหมครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงยังเห็นอยู่ในเนื้อแบบนี้เลยครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงเห็นอยู่ในเนื้อแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีนี่โอ้โหแล้วองค์นี้ได้เป็นไงพี่ดูเม็ดมวลสารแบบนี้ครับพี่เม็ดมวลสารแบบนี้นี่เลยครับพี่เก่าดีสวยดีแล้วมีมวลสารเต็มๆแบบนี้ให้เห็นมวลสารเลยครับพี่ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งแบบนี้โอ้โหหลวงปู่มหาหลวงปู่มหาศิลาแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้ลองดูเพื่อพี่ท่านใดเผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่หลวงปู่มหาศิลาเอาสามร้อยครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดิน พระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินมีเลี่ยมตลับบุ๊กให้แล้วหนึ่งใบพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วยันในคมชัดลึกขนาดนี้ครับพี่ๆครับแล้วตัวยันในคมชัดลึกขนาดนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะลองดูครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษแล้วมีตลับบุ๊กให้หนึ่งใบพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้ลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีรายละเอียดเนี่ยดูผิวไหวสวยงามเลยครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยเลยเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยตัวยันลึกๆแบบนี้โอ้โหดูยันสวยคมลึกแบบนี้ครับพี่ยันสวยคมชัดลึกแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอาไปพี่สามร้อยบาท นี่รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะพี่เนาะเลี่ยมตลับปุ๊กให้แล้วหนึ่งใบพี่ๆถ้าท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆนะครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สามร้อยหกสิบเก้าน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยครับพี่ยินดีครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่นี่เลยโอ้โหบอกได้เลยว่าวันนี้เอามาแบ่งปันจริงๆพี่จุใจแน่นอนเนาะเอามาแบ่งปันจุใจอย่างแน่นอนพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะยินดีให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับก็วันนี้ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะเออพักผ่อนให้เพียงพอครับพี่แล้วก็อย่าลืมครับพี่กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเนาะกดแชร์ไปเลยพี่ๆกราบขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะพี่เนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับพี่แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยเป็นกำลังใจให้น้องอย่างดีเลยครับพี่ต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่แล้วมาเจอเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่ตีห้าและสี่โมงเย็นมีเหมือนเดิมเรามาเจอเจอกันที่นี่ที่เฮงดีพระบ้านนะพี่น้องวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ